มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้พิจารณาผู้สมควรได้รับ ปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2555 โดยสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มีมติมอบบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการให้แก่ผู้ทรงคุณวุฒินายสุรพลเกียรติชัยกร โดยมีประวัติผลงานที่สำคัญและเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติดังนี้ นายสุรพลเกียรติชัยกร เกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2482 อายุ 74 ปี สำเร็จการศึกษาปริญญารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต 9 ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ ประจำสภาผู้แทนราษฎร และประธานกลุ่มมิตรภาพไทยจีนประจำรัฐสภา นายสุรพลเกียรติชัยกร ประสานงานจัดตั้งศูนย์ ICT ในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขต 6 และโครงการห้องเรียนคุณภาพสู่มาตรฐานสากล ประชาคมอาเซียน ให้กับโรงเรียนของรัฐ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่ เขต 4 และเขต 6 จำนวน 93 โรงเรียน นอกจากนี้ยังเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ ให้แก่องค์กรการปกครองท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งการเดินทางไปสร้างเครือข่าย และเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศจีน จึงเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในการบริหารจัดการ การพัฒนาท้องถิ่น และการสร้างเครือข่ายทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ นายสุรพลเกียรติชัยกร ประสานงานโครงการจัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพจอมทอง โดยเปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง บนพื้นที่ 80 ไร่ และขอรับสนับสนุนที่ดินจากกรมป่าไม้จำนวน 300 ไร่ เพื่อจัดตั้งค่ายลูกเสือของอำเภอจอมทอง รวมถึงประสานงานกับกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในการสนับสนุนการจัดตั้งหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ซึ่งเป็นหอดูดาวที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับเยาวชน และแหล่งค้นคว้าวิจัยทางดาราศาสตร์ ระดับประเทศและนานาชาติ นายสุรพล เกียรติชัยกร ประสานงานและผลักดันโครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่จอมทอง บนพื้นที่ 590 ไร่ โดยได้ดำเนินการจัดตั้งอาคารอำนวยการหลังแรก การขยายเขตจำหน่ายน้ำประปาส่วนภูมิภาค ขุดอ่างเก็บน้ำ และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่จอมทอง ด้วยเกียรติคุณและผลงานอันเป็นคุณูปการต่อท้องถิ่น สังคมและประเทศชาติ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เห็นควรมอบปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการ แก่นายสุรพล เกียรติชัยกร เพื่อเป็นเกียรติและประวัติสืบไป